นี่แล้วท่านหมื่นล่ะ
เออ คือท่านหญิงขอรับ
เอ้า เอ็งมีอะไรก็รีบพูดมาสิ แม่นางเขาถามน่ะว่าท่านหมื่นไปไหน ทำไมถึงไม่ได้มากับเจ้า
คือว่าท่านหมื่นสุนทรเทวาประสบอุบัติเหตุเรือจมน้ำระหว่างที่ข้ามน้ำกลับมาไทยขอรับ
ฮะ ไม่จริงอ่ะ
พ่อเดช
จริงขอรับ
อยู่ๆก็มีแต่เธอมาปรากฏตัวในหัวใจ อยู่ๆไม่รู้ทำไมถึงคิดถึงเธอได้ทั้งวัน จากที่ไม่ชอบก็กลายเป็นใช่กลายเป็นคำตอบของใจฉัน ความผูกพันเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นไม่ลดเลย ฉันรักเธอจัง
ทุกคนครับมาช่วยกันทำให้ช่องเราไปถึง1 ล้าน subscribe ด้วยการกดไลค์คลิปโอนี้ผมแล้วกดติดตามกดกระดิ่งแล้วเราไปถึง1 ล้าน sub ด้วยกันนะสนับสนุนด้วยช่อง NXCH ช่องที่ซ่อมความสุขให้เพื่อนกลับมาดีครั้งดูคลิปนี้จบแล้วอย่าลืมไปดู NXCH ด้วยนะครับ แม่กระเกต
เฮ้ยคุณพี่เข้ามาห้องข้าแบบนี้ได้ไงกันเนี่ย ถ้าเกิดว่าข้าโป๊อยู่จะทำยังไง
เออข้าขอโทษอเจ้าแต่ข้ามีเรื่องอยากจะมารีบบอกอเจ้าน่ะ
เรื่องอะไรเหรอเจ้าคะ
คือข้าอยากจะให้อเจ้าเตรียมตัวไว้เพราะเดี๋ยวบ้านเราอ่ะกำลังจะมีงานใหญ่
จริงเหรอเจ้าคะ งานอะไรเหรอเจ้าคะ ใหญ่ขนาดไหน
ก็ใหญ่อยู่
หืม ดีเลยเจ้าค่ะ เดี๋ยวข้าจะช่วยเต็มที่เลย
เป็นงานสำคัญของข้าและก็ของเจ้าด้วย
ฮะ มันคืองานอะไรเหรอเจ้าคะ
งานแต่งงานของข้ากับอเจ้าไง
คุณพี่ จริงเหรอเจ้าคะ
จริงสิแม่กาลเกต
แต่จะแต่งงานคุณพี่ไม่เห็นขอข้าก่อนเลย ไปพูดเองเออเองแบบเนี้ย มันใช่เหรอเจ้าคะ
<laughs> ถ้างั้นอเจ้าจะตอบข้าเยี่ยงไรล่ะ
ตอบอะไรเหรอเจ้าคะ
ก็ถ้าข้าจะขออเจ้าแต่งงานอเจ้าจะตอบข้าเยี่ยงไร
บ้าน่ะคุณพี่
ข้ารักอเจ้าหนาอเจ้าตอบข้ามาเถิดว่าอเจ้าจะแต่งงานกับข้าหรือไม่
หืม แต่งก็แต่งเจ้าค่ะ
<laughs> ถ้างั้นอเจ้าเคยล่องเรือหรือไม่
หืม ล่องเรือไม่เคยเจ้าค่ะ
ถ้างั้น
เดี๋ยว คุณพี่จะทำอะไรเหรอเจ้าคะ
ก็เดี๋ยวข้าจะพาเจ้าโล้สำเภายังไงล่ะ
หืม โล้สำเภาคืออะไรเหรอเจ้าคะ ข้าทำไม่เป็น
ถ้างั้นอเจ้าให้ข้าสอนอเจ้าโล้สำเภาเถอะนะแม่กาลเกต ข้าอยากกินน้ำพริกน้ำปลาหวานฝีมือเจ้าอีกแม่กระเกด
เอาพ่อเดชทั้งสองคนพวกเจ้าไปไหนกันมาหรือ
เออคือ
คือคุณพี่พาข้าไปเดินเล่นแถวนี้มาค่ะคุณลุง
คงจะพากันเดินเล่นไกลเลยสิท่าถึงได้ดูท่าทางอ่อนเพลียทั้งคู่ว่าแต่พ่อเดชลูกรู้ข่าวสารแล้วหรือไม่
ข่าวอะไรหรอขอรับ
คือองค์เหนือหัวได้มีรับสั่งให้ส่งคนเพื่อไปศึกษาดูงานที่เมืองฝรั่งเป็นเพลา1 ปีและหนึ่งในรายชื่อที่ต้องไปก็คือเจ้านะพ่อเดช
ฮะ ไม่ไปไม่ได้เหรอเจ้าคะ คุณพี่ คุณพี่อย่าไปนะเจ้าคะ
ไม่ได้หรอกแม่กระเกดถ้าเป็นรับสั่งขององค์เหนือหัว ไม่มีใคร จะขัดคำสั่งได้
แต่แล้วเรื่องงานแต่งแล้วเจ้าคะ
เรื่องงานคงต้องเลื่อนไปก่อนรอพ่อเดชกลับมาแล้วพวกเจ้าสองคนถึงจะแต่งงานกันได้
แล้วคุณพี่ต้องเดินทางไปเมื่อไหร่เหรอเจ้าคะ
พรุ่งนี้เช้า
ฮะ ทำไมมันไวขนาดนี้อ่ะ ตั้ง1 ปีอ่ะ ทำไมไม่เห็นมีบอกล่วงหน้าเลยเจ้าคะ
แม่กระเกดเจ้าใจเย็นนะข้าไปแค่ปีเดียวเดี๋ยวข้าก็จะกลับมาอยู่กับอเจ้าแล้วระหว่างนี้อเจ้ารอข้าได้หรือไม่
รอสิเจ้าคะ ข้าต้องรอคุณพี่อยู่แล้ว
อเจ้ารอข้าหน่อยนะข้าสัญญาว่าข้าจะรีบไปรีบกลับ
ไม่ใช่ว่าไปตกหลุมรักสาวฝรั่งนะเจ้าคะ
ไม่มีทางหรอกอเจ้าทุกวันทุกคืนข้าจะคิดถึงแต่อเจ้าแม้ตอนข้าหลับข้าก็ยังจะฝันถึงแต่อเจ้าและจะไม่มีหญิงใดบนโลกนี้ที่จะมาเปลี่ยนใจของข้าได้ขอแค่อเจ้าเชื่อใจและรอข้าหน่อยนะและข้าสัญญาข้าจะรีบกลับมา
เจ้าค่ะ
ให้คำสัญญาว่าจะไม่ไปไหน ขอรับรองให้เธอเป็นคนสุดท้าย แม้ต้องเจออะไรที่มันร้ายๆโปรดฟังไว้
เฮ้ย เมื่อไหร่คุณพี่จะกลับมานะ ฉันทนไม่ไหวแล้วนะเนี่ย ฉันไม่ไหวแล้วจริงๆอ่ะ ไม่ไหวกับพวกเธอสองคนเนี่ย รู้อยู่ว่าคนกำลังเศร้ามาพอดรักกันอยู่ได้
โอ้ อ๋อเจ้าอ๋อเจ้าจะคิดมากทำไม เดี๋ยวอีกไม่ถึงอาทิตย์ทานหมื่นของอ๋อเจ้าก็จะกลับมาแล้วข้ากับแม่จันว่าน่ะเพิ่งคบกันกำลังเข้าใหม่ปลามันให้ข้าสองคนน่ะพอดรักกันหน่อยเถิด
หืม โอเคเจ้าค่ะ แต่ช่วยเบาๆหน่อยได้ไหมเจ้าคะ คนมันอิจฉาอะ
<laughs> ขอโทษนะแม่การะเกดที่ข้ากับขุนเรืองทำให้เจ้ารู้สึกไม่ดี
ไม่เป็นไรหรอกแม่หญิงจันวาด เต็มที่เถอะ โอ้โห พูดไม่ทันขาดคำ ไม่สนใจกันแล้ว นี่ คุณพี่ ไม่ใช่ว่าคุณพี่อะไปตกหลุมรักสาวฝรั่งแล้วนะ ถ้ากลับมาแล้วพาเมียมาด้วยอะฉันจะแอบไปตัดไส้กรอกของคุณพี่แน่ๆ <laughs> คุณพี่คะข้าคิดถึงคุณพี่เหลือเกิน
เธอยังอยู่ตรงนั้นรอฉันหรือเปล่า แต่ใจ อยากกลับไปหาพบเธอ กลัวเธอลืมฉัน
หืมแม่กาลเกตอ๋อเจ้าจะลงมาไม่เรียกข้าเลยนะ
ก็ข้าตื่นเต้นนี่คะในที่สุดคุณพี่ก็จะกลับมาแล้ว
น้อยๆหน่อยแม่กาลเกตกิริยาท่าทางของเจ้าอ่ะมันไม่งามเลย
ขอโทษเจ้าค่ะ
ว่าแต่ทำไมถึงมาช้าจังจริงๆที่เขาแจ้งมาพ่อเด็ดควรจะถึงแล้วนะ
นั่นสิเจ้าคะข้าชักจะเป็นห่วงแล้วสิเฮ้ยคุณป้าคะนั่นใช่ไหมคะ
คงใช่แล้วแหละ
นี่แล้วท่านหมื่นล่ะ
เออเออคือท่านหญิงขอรับ
เอ้าเองมีอะไรก็รีบพูดมาสิแม่นางเขาถามน่ะว่าท่านหมื่นไปไหนทำไมถึงไม่ได้มากับเจ้า
คือว่าท่านหมื่นสุนทรเทวาประสบอุบัติเหตุเรือจมน้ำระหว่างที่ข้ามน้ำกลับมาไทยขอรับ
ฮะ ไม่จริงอ่ะ
พ่อเดช
จริงขอรับข้าขอตัวก่อนนะขอรับ
มันจบ แล้ว ช่วงเวลาที่มีน้อย รักเหลือเกินแต่ต้อง
<laughs> พ่อเดชลูกแม่ โถ
ทำใจดีๆนะคะคุณป้า บางทีคุณพี่อาจจะยังไม่ได้เป็นอะไรก็ได้นะเจ้าคะคุณพี่เป็นคนเก่งคุณพี่เป็นคนฉลาด ข้าว่าคุณพี่ต้องเอาตัวรอดได้แน่ๆ
อ๋อเจ้าหยุดปลอบข้าเถิด ข้าไม่ใช่เด็กเล็กนะอ๋อเจ้า
ข้าเชื่อจริงๆเจ้าค่ะข้าเชื่อ ว่าคุณพี่จะกลับมาเพราะคุณพี่สัญญากับข้าแล้วคุณพี่ต้องทำตามสัญญานะเจ้าค่ะ ข้าอุตส่าห์รอคุณพี่ตั้งนานคุณพี่จะผิดคำสัญญากับข้าไม่ได้นะเจ้าค่ะ
แม่กาลเกต ข้าว่าเรากลับเข้าเรือนแล้วไปบอกท่านลุงของอเจ้าก่อนดีกว่านะ
ไม่เจ้าค่ะข้าจะยืนรอคุณพี่อยู่ที่นี่
ยืนรอข้าอ๋อเจ้าต้องยืนอีกนานเลยนะ
ไม่เป็นไรเจ้าค่ะนานแค่ไหนข้าก็จะยืนฮะ คุณพี่
หึพ่อเดชเหรอเจ้าเล่นอะไรของอเจ้าเนี่ย
<laughs> ลูกขอโทษขอรับคุณแม่ ลูกสั่งให้บ่าวมาหลอกเล่นแม่การะเกดลูกไม่คิดว่าคุณแม่จะมายืนรอลูกด้วย
พ่อเดชเล่นอะไรไม่รู้เรื่องแม่ใจหายหมด
ใช่คุณพี่ทำไมต้องแกล้งข้าแรงแบบนี้ด้วย
ก็ข้าอยากจะรู้ว่าอเจ้าอ่ะคิดถึงข้าเพียงไหน
แล้วรู้หรือยังอะว่าคิดถึงมากอะ
อืมข้ารู้แล้ว และข้าก็คิดถึงอเจ้ามากๆเหมือนกัน
<laughs> กลับมาก็ดีแล้วกลับมาคราวเนี้ยอย่าหายไปไหนอีกนะ
ต่อจากเนี้ยข้าจะไม่มีวันไปไกลจากอเจ้าอีกแล้ว แม่การะเกด
ข้า รักอเจ้า รักอเจ้า สุดๆเลยนะ
ไปจำที่ไหนมาเนี่ย
ก็จำมาจากอเจ้านั่นแหละและอเจ้าล่ะ
ข้าก็รักคุณพี่สุดๆเหมือนกัน